โอ้ลบ เชฟกับฮิปชิเบล ฮิปโปบ้างฮิป ฮิป ฮิปฮิปโป เดินมันเดินมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ย ลาลาลาทีละทีละที มันโดน แม่ขอเล่นสไลเดอร์ตรงนี้
ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นขี้เกียจเอา เว้นระยะห่างค่ะทุกคนให้น้องอยู่ห่างๆกัน <laughs> ก็เลย ณิชาไม่เอาไม่ไปทำมันมันจะกัดเอานะณิชา ไม่เอาค่ะลูกเดี๋ยวมันกัด
เนี่ย
แมวกัดไม่เอา
มาเบล พี่เบลเรามาทำเหมือนโยนลูกบอลแข่งกันแนะมา รับนะ อ่ะ ส่งมาให้ โอ้โหเต็มเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวให้โดน ไม่โดนหรอก ใช่ ไม่โดนหรอกฉันหรอก ใช่ ไม่โดนหรอก เราต้องโยนหลายๆลูกอย่างนี้นะชึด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 อย่างนี้โอเคไหม ถ้าทำแบบว่าโยนหลายลูก
ไม่ไปไม่ใกล้กันนะคะ ไม่ใกล้กันนะ ยังต้องเว้นอยู่
ใต้ขาแล้วก็
เว้นระยะห่างอ่ะโปรดไม่ต้องเข้ามาเลย
ได้อยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวติดไอ เดี๋ยวติดหวัดจากพี่ณิชา
โปรไป นิชาลองโยนใส่ขาแล้วสิว่าเราจะหลบได้ไหม
พี่ก็ไล่น้องนะ แต่น้องก็ไม่อยากจะไป <laughs>
เอานี่ไง โยนนี่ฉันได้
คุณแม่ก็ จะติดหวัดจากณิชาแล้วแหละ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องรีบกินยาแล้วแหละวันนี้
พี่เบลเราไม่เต้นเพลงอะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
เราพาดีกันอาบน้ำกันเย็นกัน มามาสิของน้องรักกันรักกัน
สงสารมากเลยดูนะ คุณแม่ให้เว้นระยะห่างกัน อยู่ไกลกัน ต้องให้เว้นระยะห่างค่ะทุกคน เพราะว่าพี่ณิชายังมีหวัดอยู่ พี่ณิชายังมีหวัดอยู่ เดี๋ยวกลัวไปติดน้อง
พี่ไปดูพี่ อ๋อ พี่เล่นลิ้นด้วยนะ รวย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  พี่เบล ร้องเพลงฮิปโปแบบรวยร้องเพลงฮิปโปแบบซูซ่าแล้วก็ อุ้ยโรตียังไม่ได้เลย โอ้ย โรตี โรตี ไข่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 หนูยิ้มหนูยิ้ม
สงสารเด็กน้อยอยากจะไปเล่นด้วยกัน เว้นระยะห่างนะคะลูกนะ ไม่ไปใกล้น้อง เดี๋ยวน้องติดหวัด
แม่ขอเล่นส่งมือตรงนี้นะ
คะ โอเค เล่นอยู่ตรงนี้
อย่างนี้เนี่ยดู
ไม่ค่ะ ไม่ฮูลาฮูปไม่ส่ง เพราะว่ามันจะต้องได้วิ่งรับกัน ไม่เอาค่ะ
พี่เบลพี่เล่นฝั่งนี้ได้แล้วนะ
โอ้โหดูค่ะทุกคนกำลังพระอาทิตย์กำลังดิน แบบ ท้องฟ้า สีสวยมากๆเลย
พี่เบลพี่เล่นฝั่งนี้ได้มีเนี่ยดูนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ติดตามน้องณิชา ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ